สวัสดีครับวันนี้จะพามาเยี่ยมชม ศูนย์ออกกำลังกายหนองถิ่นนะครับ ตอนนี้อยู่หน้า ศูนย์ออกกำลังกายหนองถิ่นนะครับวันนี้ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ศูนย์สุขภาพหนองถิ่นครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ อ่าวันนี้เปิด เปิดตี ช่วงเช้านะครับเปิดตีห้าถึงเจ็ดโมงนะครับช่วงเย็นห้าโมงถึงสองทุ่ม วันนี้ห้าโมงครับมาก่อนคนยังไม่มานะครับ ปกติมาเราต้องลงชื่อก่อนนะครับมีชื่อลงด้วยนะครับ นี่มีชื่อลง นะครับ มีของชมรมหนองถิ่น แล้วก็มีน้ำยาล้างมือนะครับ พอดีนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาแนะนำรู้จักกับ อาจารย์ปูนะฮะผู้ดูแลนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ปูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้วันนี้ พอดีเพิ่งเปิดนะครับ
ครับ
นี่ถ้าเข้ามาหนองถิ่นนะครับต้องเจออาจารย์ปูเนี่ยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างทำให้ได้ใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่ทุกอย่างครับ <laughs> ครับ นี่ นี่อยู่ใครเครียดนะครับมีกระสอบทรายด้วยกระสอบทรายเวลาเราเครียดกับเมียมาลองเตะดูนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ <laughs> ก็จะมีลำโพงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ นี่สมาชิกเริ่มมาแล้วครับ วันนี้ปากเริ่มมาแล้วนะครับอุปกรณ์เยอะครับ นี่เตรียมไว้เยอะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเล่นได้ครับ ฟรีครับ แต่มีอาจารย์ครับอาจารย์ปูเป็นคนที่ดูแลอุปกรณ์ครับ ช่วยกันดูแลให้สะอาดนะครับแล้วก็ซ่อมแซม นะครับส่วนนี้จะปิดนะครับ ครับ อันนี้นะครับ <laughs> ครับนี่หน้าอกครับอุปกรณ์หน้าอกครับ เล่นหน้าอกนะครับ นี่ นี่อุปกรณ์เล่นหน้าแขนนะครับนี่ เล่นหน้าแขน ได้ครบทุกส่วนอันนี้ หน้าอกนะครับตัวนี้ก็เล่นหน้าอก นะครับ เออ อันนี้จะเป็นหลังครับ อันนี้เป็นส่วนหลังครับ นี่ครับ ยังใหม่อยู่ครับ นี่เป็นไหล่ครับ อ่าอันนี้เล่นไหล่นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ขาด้านหน้าด้านในครับ ขาด้านใน อ๋อขาด้านนอกครับตัวนี้ ขาด้านในตรงนี้ครับขาด้านใน แล้วจะมีขาด้านหน้าตัวนี้ครับ นี่ ขาด้านหน้าครับ แล้วตัวนี้จะเป็นส่วนของหน้าอกครับ ถ้าว่างก็มาออกกำลังกายกันนะครับ นะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นตอนห้าโมงครับ นะครับ บรรยากาศ เรียนเชิญนะครับมาออกกำลังกายกัน นะครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งก่อนนะครับ โอ้ครับเหนื่อยครับได้มารอบนึงครับ วิ่งมารอบหนึ่งแล้วครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เหนื่อยใช้ได้ครับ บรรยากาศรอบเย็นนะครับ ใครสนใจมาออกกำลังกายบอกนะครับที่สวนสาธารณะหนองถิ่นนะครับ สิบปีสิบสองปี การสอนผมนะครับสองท่านนี้ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ ด้านนอกนะครับ บรรยากาศนะครับช่วงเย็น ของหนองถิ่นครับอุปกรณ์ด้านนอกก็มีนะครับ นี่ครับด้านนอก แต่ด้านในจะเปิดปิดเป็นเวลานิดนึงครับเพราะอุปกรณ์ใหม่นะครับ คนก็เริ่มมาแล้วครับ เย็นครับ ช่วงเย็นนะครับหน้ามาออกกำลังกายนะครับเชิญชวนนะครับ ติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ